สวัสดีค่ะ รู้ว่าที่คนคิดถึง คิดถึงเดี๋ยวมาหา เห็นธรรมะ คือไม่มีธรรมะให้เห็น เห็นของจริงก็คือไม่เห็นอะไร เมื่อก่อนนะเรามีแต่ความทุกข์ มันมีเราทุกข์ ตอนนี้เราเห็นว่าปลายผมมันปลายเท้ามันไม่ใช่เรา มันก็เลยถอดถอนคำว่าเราออก ถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นออกว่ามีเราไปทุกข์อย่างนั้นอย่างนี้ มีเราทุกสิ่งทุกอย่างเลยในนั้นอ่ะ พอเห็นถูกว่าทุกอย่างตั้งแต่ปลายผมเนี่ยยันเท้าเนี่ย ไม่มีคำว่าเราเป็นแม้แต่เสี้ยวธุลี ถอดถอนมันก็เบาลง แต่มันจะต้องเห็นก่อน มันว่างจากอะไร ว่างจากอ้าปากพูด ไม่ใช่เราพูด ว่างจากตาเห็นรูปจิตเห็น เห็นไหมคะ ที่ท่านบอกว่าธรรมะอยู่ที่จิต อยู่ที่จิตทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ อยู่ที่จิต จิตสั่งทุกสิ่งทุกอย่างไปเอานั่นไปเอานี่ไปทำนั่นทำนี่เห็นไหม จิตก็ฟรี ได้ฟรี สั่งก็ฟรี ไม่สั่งก็ฟรี รู้ก็ฟรี ไม่รู้ก็ฟรี ได้ก็ฟรี ไม่ได้ก็ฟรี เห็นไหม ที่อ้าปากพูดแบะ แบะ แบะ เห็นไหม ที่อ้าปากพูดอยู่เนี่ย อยู่ตรงไหนอะ ที่เราอ้าปากมา 2-3 นาทีเนี่ย ไม่มีแล้วเนาะ พอเห็นได้ตรงนั้นมันไม่ใช่เรา ที่เหลืออะไร ที่เหลือก็ไม่ใช่เรา เพราะมันเห็นได้ไม่ใช่เรา